ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถ All New Isuzu D-Max นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะครับผม น้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้ในวันนี้นะครับ จะเป็นน้ำมันเครื่อง ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ Leichtlauf HC7 นะครับผม แล้วก็เป็นกรองน้ำมันเครื่องของ Bosch ด้วยนะครับผม เริ่มแรกนะครับ เราก็มาเตรียมการไขน็อตนะครับผม ใต้ท้องรถยนต์นะครับ เอาน้ำมันเครื่องเก่าออกนะครับ น้ำมันเครื่องเก่าที่ผ่านการใช้งานมานะครับ จะมีสีดำนะครับผม นี่ครับผม น้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าในเกณฑ์มาตรฐานก็ควรเปลี่ยนทุกๆ หนึ่งหมื่น โลนะครับ แล้วเราก็จะทำความสะอาดคราบน้ำมันนะครับ ให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ทำการเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นบริการฟรีนะครับ เอ่อ ซื้อน้ำมันเครื่องนะครับ Liquid Moly แล้วก็แถมฟรีกรองน้ำมันเครื่องนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องเสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็มาเริ่มเทน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับ ตัว Leichtlauf HC7 นะครับ เบอร์ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ ในเซตนะครับจะเป็นแกลลอน ห้า ลิตร หนึ่ง แกลลอนนะครับ แล้วก็แกลลอน หนึ่ง ลิตร สอง แกลลอนนะครับผม ตัวนี้นะจะเหมาะกับรถยนต์ที่ใช้แก๊สแล้วก็เครื่องยนต์ดีเซลโดยเฉพาะเลยนะครับผม ก็เรียบร้อยครับ สนใจนะครับถ่ายน้ำมันเครื่องกับร้าน Nada Racing Shop นะครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ